อุ้ย
กินแล้วมันไม่ได้ประโยชน์เลยหรอครับ กินแล้วมันไม่ได้อะไรแต่มันตามมันทำไมวะ
อ้าว
จะเมินตัวทำไมครับ
สวัสดีปีใหม่กันทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม เอ้ยชื่อเกมว่าอะไรนะ
อะอะไรสเลดบายเทเลทับบี้มั้ง
เลไปวิซอมบี้เลยนี่แหละครับก็ โอ๊ย
ไอซอฟลิ
เลดี้ท็อป
ทุกคนเล่นก็ต้องกรี๊ดนะเกมนี้ครับถือว่าเป็นเกมในตำนานกันเลยทีเดียววันนี้เราต้องเล่นมือเดียวกันไปก่อนเพราะว่ามือหนึ่งเราต้องจับลำโพงนะ
ท็อปปี้มา
อีกมือหนึ่งแล้วก็ เฮ้ยเจอคัสตาร์ดเค้กพอดีเก็บคัสตาร์ดเค้ก
เอาบอก ให้เราเข้านะ
เลย
ให้เข้ามาเดี๋ยวอยู่วิ่งไปไหนแล้ววะเหอะอยู่ตรงจุดเกิดไหมเนี่ย
ไม่รู้ ฮัลโหลสวัสดีท่านด้วยนะครับวันนี้กินอยู่กับรายการ GTV Channel นะคะวันนี้สวัสดีปีใหม่กันด้วยนะครับ อันนี้ใครเนี่ย วันนี้ผมเล่นในโหมดออนไลน์กันอยู่นะฮะวันนี้ผมอยู่กับคุณอีฟนะก็เป็นทีมงานใหม่เฉยๆนะครับ ซึ่งเขาจะไม่พูดนะ เงียบเลย <laughs> โอเคนะวันนี้เราก็มาจะเล่นกลับมาเกม Slime Man นั่นแหละเป็นเกมที่พี่เอกก็เคย cast นะซึ่ง
สลามแมน
Slime Man นี่แหละครับ แล้วเราก็ต้องมาปีนเขาก่อน
เทเลทับ
สวัสดีปีใหม่ก็ปีนเขาครับผม นี่ครับปีน
เดี๋ยวดู
ขั้น professional ครับนี่ขั้น professional โอเคครับผม ไม่รู้ปีนเขาเพื่ออะไร
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวเราจะมาดูนะฮะว่าปีนเขาแล้ว quest มันมี quest นะว่าให้เราหนีตัวสีม่วงๆนะ ซึ่งเวลาเล่นเนี่ยเมาส์มันจะติดกันอยู่เนี่ยเมาส์อะ ไม่รู้ทำไมนะถ้าขาแล้วก็จะ moonwalk อยู่ทั้งวันเลย เนี่ย moonwalk <laughs> ตอนนี้เราก็ต้องไปหาแพนเค้กเอ้ยไม่ใช่ชีสเค้กอะไรนี่แหละครับ
เฮ้ยลงมาเร็วลงมาหน่อยแทน
ลงครับลงกระโดดแบบขั้น professional ไม่ตายอีกด้วย
แล้ว
เอ้ย
โอ้โหมาแล้วมา
สองต่อเลยสองต่อเลยสองเด้งเลยอะ อ้ายมันจะมากันยังเนี่ย พวกมา
ไปอยู่ หลังชนกัน
หลังชนกันหลังชนกันด้วย เสียงมันมาแล้วนะเว้ย
อืม
รู้สึกว่า ทีนี้อาจจะมีวิญญาณอยู่ก็ได้
รู้สึกว่าไม่อยากเล่นละ
กด F เพื่อเป็นการ
ขนาดเล่นเอ้ย
หลุดเหรอ
ไม่หลุด
มันมาแล้ว
ขนาดเล่นตอนเช้ายังน่ากลัวเลย
เออวะ ตอนมืดเที่ยงคืนมันจะน่ากลัวขนาดไหนวะ ว้าว มาแล้ว โอ้ยน่ากลัวว่ะโอ้ย น่ากลัว ไม่เป็นไรนะเราต้องแมนๆกันหน่อย และหญ้าอะไรปลูกบนหินได้วะ
เอ้ย ตะไคร่
เออ รู้สึกว่าเรายังไม่เจอเค้กเลยนะ
ไปหาบ้านกัน
เออเดี๋ยวต้องไปหาบ้าน
ให้หาศพเททบี
โอเคปิดไฟก่อนเปิดไฟปิดปิดปุ๊บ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  ปุ๊บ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 โอเค มันยังไม่มาแฮะ
แต่เดี๋ยวมันก็มา
เจอตูดที่ดูมันเนี่ย เฮ้ยมันเหมือนคนกำลังมีไข่ย้อยอยู่ เนี่ย
มาแล้วมันมาแล้ว
มาไม่พูดกันเลยไม่ผมไม่ถามเรื่องสุขภาพสักคำ ไม่สวยแล้วไม่สนใครแล้ว เจ็บขี้ เว้ยแล้วเราต้องมุ่งหน้าไปด้านหน้าแล้วเอ้ยทำไมต้นไม้มันสั่นๆน่ะ ว่าบ้างเวลาเราเดินมาอยู่ๆต้นไม้มันก็บุบขึ้นมา แปลกนะเว้ย
โดนกรีดใส่หน้าดิ เอ้ยตรงนี้จำได้มีเค้กอยู่ เอาหลง
เกือบกี้แหละ เอ้ย รู้สึกว่ามันมาแล้วมันมาแล้วบางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจจะ เข้าอ่ะ
เกือบโดน
บางระจันเอ้ยเดี๋ยวเราต้องมีเพลงกบความกลัว เยลไนกะ เอาเพลงมาใส่เลยดีกว่า ครับผม เอ้ยมาแล้ว
เจอบ้านแล้ว
เย้เจอบ้านมาแล้วอันนี้คือบ้านมันนะอ๋อเย่ไร
แล้วก็จะมี
หาเค้กก่อนหาเค้กเดี๋ยวมันมาเว้ยหาเค้กก่อนเจอเค้กแล้ว
มันมาพอดี
ปิดเสียงแล้ว
เฮ้ยแต่ไอ้นั่นมัน ก็เห็นเค้กอ่ะ
มันมาแล้ว มาแล้วครับผมทุกท่านปิดเสียงนะไม่ได้ยินอะไรทั้งสิ้นนะเราจะไม่สนอะไรทั้งสิ้นนะไม่ต้องสนใจ
วิ่ง วิ่งขึ้นข้างบน วิ่งขึ้นชั้นบน
โอเคหลุดออกมาจากที่นั่นได้แล้วอะ
แล้วอยู่ไหนอ่ะ
ตอนนี้อยู่ข้างนอกเลยไปอยู่บนหลังคาวะ <laughs> Help you can help me guys fuck that bitch โอเค
ใครวะ ไอ้ข้างในมันต้องมีศพอ่ะ
แป๊บนึงอ้ายตก ตอนนี้เราจะต้อง
มันขึ้นมาบนหลังคาแล้ว
มันมาแล้ว จาละไนกาโซยูนะ
โดด
ร้องผิดปะวะ โอเคตอนนี้ก็คือ ผมอาจจะไม่ได้ยินเสียงกรี๊ดนะเพราะว่าปิดเสียงอยู่
เฮ้ยแต่เมื่อกี้เห็นมันมีเค้กอยู่ข้างนอกอีกชิ้นหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวเราจำไว้นะว่าข้างหลังนั้นมีอยู่ จำไว้นะ เราจะได้มาเพราะว่าเห็นมันมีตั้งหลายประตูไม่ใช่หรอ
มันต้องมีศพของไอ้สีแดง
แล้วประตูมันก็มีแต่สีฟ้าเปียกแบกไอ้ตก เฮ้ยมันมาแล้วอย่ามาไม่อีกอะ
มันจะขึ้นภูเขาได้ไหม
มันไม่ขึ้นแล้วเว้ยมาแล้ว
เดี๋ยววิ่งอ้อมไปช่วยหนี
มาแล้ว มันอยู่หลัง
กระโดด เออ
มันไม่มาแล้วหรอไม่ใช่หันหลังไปมันโผล่อยู่หลังนะเว้ยอ๋อมันอยู่นี่
ขึ้นภูเขา
ไม่ขึ้นแล้วเสียเวลาตอนนี้ขึ้นไม่ได้อย่ารอให้มันเอ้ยรู้สึกเจอตะไคร่แล้วว่าชนต้นไม้
ไปทะเลดิอ่ะ
เดี๋ยวทะเลต้องเดินไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวเอ้ยลืมบ้านเลย
บ้านอยู่ไกลแล้วเดี๋ยวค่อยเดินถอยหลังไปก็
เอ้ยเจอทาง
เย้
กับ
ถึงทางแล้ว สองทางอะทางซ้าย
เอ้ยเนี่ยหินที่ชอบกระโดดข้ามมัน
เออว่ะ เอ้ยจะกระโดดเยอะนะเว้ยอย่ามันมา กระโดดแบบนี่ดิฟคอตี้ครับ
กระโดดไปกระโดดมาอ้า
มันมาแล้วไปขำแล้วเว้ย ไอ้ไปคนละทางเลยเหรอไอ้ติดต้นไม้ช่วยด้วย help me
เอ้าทำไมมันมาทางนู้นนะ
มันมาแล้วเว้ยให้ความรัก
เอ้า
มันเติบโตในใจ
ทางไหนเร็วดิวิ
มันมาแล้วเราต้องร้องเพลงกบความกลัวครับอ่อนละอ่อนละปิ้งดีดาอันละอันละปึงดีดีกดลิก็ไปจีกะลิก็ไปคือเกคีเฮ้ยเจอแล้ว
เจอศพสีแดงแล้วเจอศพสีแดงแล้ว
แต่ก็ตายแล้วนี่
มันโดนตุ๋ย
เอ้ย รู้สึกน่าจะมีสีเขียวอีกศพเว้ยสีเขียวอยู่แถวทะเลอะทะเลทรายอะ
อยู่ในบ้าน
ทะเลไม่ใช่เหรอไอ้สีเขียวอะ
สีเขียวอยู่ในบ้าน สีเหลืองทะเลสีเหลืองทะเล
โอเคงั้นเราไปหาสีเหลืองเถอะ มันมาแล้วอ่อนอ่อนพิงดีละอันละอันละบึงเดดีคนลิคำไปชิงนาลีดาไปถึงเดลือรู้สึกว่าเรากลับมาที่เดิมอีกแล้วนะเอ้ย
อ้าวเข้าบ้านไปให้เขาดูศพกันดิ
ก็สีเขียวนี่ไง
ไป แล้วก็วิ่งขึ้นเลย
ไอ้ มีลมกันเลย ไอ้ปิดเสียงก่อน อย่าเพิ่งมานะดนละอนละพึ่ง
กัดโอ้อากี้นะเราให้มันอยู่ตรงนั้นเอง
อันละอันละบึง
มันสปินมาแล้ว
It's been my hair right now we right now like you let it go inside แล้วเราไม่เชื่อ
เอ้ยเจอศพที่ไอ้นั่นแล้วไปหาศพที่สาม
นี่เราเป็นบอติ๊กตึงกันเลยไงวะ
เอ้าก็เขาให้หาก็หาดิ
นี่บอติ๊กตึงมาเก็บศพ
เอ้ยอาจจะมีอีกศพอะเอ้ยแต่มันมีแค่สาม เขียวเหลืองแดงเออแค่นี้แหละไม่มีอะไรอื่น
หาเหลืองกันดิเหลืองอยู่แถวทะเลทรายเดินไปเรื่อยๆไอ้ไม่ใช่ทะเลไม่ชอบพูดทะเลทรายวะ
เอาแล้วเอ้ยเจอ กลับมาเจอไอ้สีแดงอีกแล้ว ตุ๋ย เอาหลงกันได้
นี่อยู่นี่
ขอดูศพหน้า
สีแดง เฮ้ย เรารู้สึกว่าเราจะสับสนระหว่างตัวนั้นกับ
ระวัง
มันอยู่ข้างหลังเว้ยไอ้แหลกแหลกโคตรเลย ช่วงนี้เราอาจจะกินไข่กันหน่อยนะ
มันอาจจะกิน
เฮ้ยเจอซุปไก่แล้วซุปไก่ซุปไก่ ซุปตามไม่ใช่ซุปไก่
อ้าวหลง
ไม่หลงแล้วเว้ยก็อยู่ข้างหลังนี่แหละ อยู่นิ่งๆเข้าไว้นะเว้ย เดี๋ยววิ่งไปหา เราโดนโจมใส่หน้า
น้ำมัน มันนะ ไม่สนและวิ่ง
อากาศหนาวเนี่ยรู้สึกว่าปีใหม่อากาศหนาวเนาะพอปะ แต่ว่าหนาวหนาวนะเดี๋ยว หนาวมาก
ดูก่อนว่ามันจะมาไหม
รอไม่มันมาก่อน <laughs> ตกใจ
มาแล้วนั่นน่ะไออาเบะเอ้ยเตรียมกระโดดล่วงเลยนะ
เอ้ยรอครับรอปิดเสียงกัน
รอมันปีนขึ้นมา
ดู
creeper ระเบิด
เวลาเมื่อกี้เราก็พยายามพูดนี่กบเสียงมันดิ อ้าวอยู่ไหนอ่ะ
แต่เสียงมันดังกว่า
มันมาแล้วมาสองทางยาลาไนกาโซลีลาซีเค ยาลาไนยาลาไนยาลาไนกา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 กูกะกู รู้สึกเราบ้าเลยเนี่ย เราต้องร้องเพลงกบความกลัวเว้ย
เอา
แป๊บนึงต้นไม้ต้นไม้กระโดด ต้นไม้นี่
แล้วเป็นลิง ตกข้ามก้อนหิน
เฮ้ยอีฟเอ้ยไม่ใช่อีฟ
อีกวี วีเล่นได้ไงวะหัวใจเกือบวายตายเนี่ย
กำลังวิ่งหลบอยู่อย่าเพิ่ง
เอ้ยนั่นไงเจออีกที่แล้วมันกระโดดมันเข้าไปได้ไงวะ เอ้ยก็ทางเดิมนี่หว่า
มันเป็นยูสปินอะ
ยูสปินมา ทางเดิมอีกแล้วว่ะ
นี่ไงเจอคัพเค้กอีกแล้ว เอ้ยเจอมันสปินอยู่บนบ้าน
ไอวี
ฮะ
วี เซอร์วีต้องมีฮามาชิป่ะ
ต้องมี
ว่า
โอเคมีฮามาชิของวีอยู่อะ
ไม่คนละอันกัน วีอยู่บนหลังคา
อยู่ไหนอะอีฟอยู่ไหนนะ
หลังคาหลังคาเร็ว
ไม่ใช่ Veerachide แทนเหรอ
เจอแล้ว อย่าลงไป
ไอวีวี
เอาไม่รอกันเลย
มันมาแล้ว โอ้ย
ไอวี
โอ้ย โอ้ย
วีวี
เจอจนชินแล้วเว้ยตอนนี้
วี
อยู่ข้างหลังอ่ะ
แทนปะฮามาชิอ่ะ
โหเต็มเลยเว้ย
เออ เดี๋ยวให้เดี๋ยวค่อยให้
เดี๋ยวไม่ให้กิน KFC นะนัดไว้อะไม่ให้กินแล้วเว้ย คุยกับมัน
หืม
ไอ้คีนสอเสืออะไรครับ เอ้ยใช่ฉันแนวกีนป่ะอันทะเลยเนี่ย ใช่ป่ะจำชื่อได้อะชื่อว่าอะไรอะอันทูอะไรนั่นน่ะที่บอกเขาหน้าวีขอแคสอะไรอะขอเป็นแขกรับเชิญ ใช่กีนป่ะ ใช่กีนหรือเปล่า ไอ้ทำไมมันเงียบกันวะ ฮัลโหล
อ๋อ
มาแล้ว
อาเปม่วงมาแล้ว
รู้สึกว่าบรรยากาศมันเริ่มเงียบแล้วนะเนี่ย
ยังหาทะเลไม่เจอเลย
เปิดเพลงรักกันเบาๆรู้สึกว่าเราจะเจอชีสเค้กอีกจาน
รู้สึกว่าจะหลง เออในถ้ำยังไม่ได้หาเลยปวดหัวและมึน
game นี้นะ ผู้ใหญ่ที่อายุมากกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากเด็กที่อายุน้อยกว่า 18 ปีนะครับ
เจอแล้วเจอวีอะ ต้องเดินตามมันไปอ่ะค่อยๆย่องเนี่ย มันย่องไม่ได้ด้วยว่ะ
ย่องไงวะ
หันวิ่ง
ค่อยๆวิ่งอ่ะ
เห็นแล้วมันเห็นแล้วแต่มันไม่ยอมล่าเรา
สงสัยมันคงเห็นเราไอ้เฮ้ยทำไมสองเด้งเลยวะเมื่อกี้
อยู่ไหนอะ
แป๊บนึงกำลังหากันอยู่เนี่ย อยู่ตรงต้นไม้ปะ
ต้นไม้ใหญ่ไหม
เราตอนนี้เราเดินอยู่ร่อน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 อยู่เนี่ยต้นอยู่ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้เล็ก งั้นหาใหญ่ก่อน
ใหญ่
ต้นไม้ใหญ่มันมีกี่ต้นวะ โอ้โห ภาระแหละภาระ ยกภาระให้ลูกหลานแหละ ต้นไม้ใหญ่มันมี3 4
เอ้าอยู่จุดเกิดเฉย
เฮ้ยจะเกิดแล้ว
ใกล้ๆจุดเกิดอะอยู่จุดเกิดแหละ
จุดเกิดก็จำไม่ได้ว่าอยู่ไหนมาทับสปาวไม่ได้ไม่เหมือนแม่ครับเว้ย
ทับมาเลย
ช่วย เห็นปะล่ะพิมพ์ทับไม่ได้
นี่โดนมันไล่อยู่วะ
ไม่โดนไล่วิ่งหากันอยู่เนี่ย รู้สึกว่าเราจะเจอไอ้รูนอีกแล้วอ่ะ
รู้อะไรเอ้ยอยู่นิ่งๆ ถ้ารูนั้นน่ะกำลังไปไอ้รูที่มันมีคัพเค้กว่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่มันไม่ใช่รูคัพเค้กเว้ยเป็นที่ใหญ่ๆอ่ะที่มันเป็นโรงงานอ่ะ อยู่ตรงแถวโรงงานนี่แหละ
อ๋อ บ้านของไอ้พวกนี้เหรอ
อยู่แถวโรงงานตอนนี้กำลังเดินวนอยู่เผื่อเจอไอ้ตัวนั้นน่ะ
เอาจะเจออยากเจอมันอ่ะเจอคัพเค้ก
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงอ่ะวนเผื่อว่ามันอาจจะมา เร็วๆดิ
ก็ไม่เจอใครอ่ะ
เฮ้ย
เนี่ยเดินมาตามอยู่บนไอ้นั่นอยู่บนบ้านแล้ววิ่งวนไปก่อน
เราก็อยู่ข้างบนแล้วเนี่ย
วิ่งวนไปแป๊บนึง
เวลาเดินเสียงน่ากลัวน่ากลัว
เจอ
ไม่อะไรควันอะไร
เฮ้ยเจอคัพเค้กกลางทาง อ้าวไปตรงโล่งๆแล้วแป๊บนึงกำลังจะไปถึงแล้ว
ตอนนี้กำลังกระโดดอยู่
หาไม่เหรอ
น่ากลัวตอนนี้น่ากลัวมาก
อ้าวอยู่ที่โล่งๆแต่ไม่เจอบ้านนะ อ้าว เฮ้ยใกล้ใกล้ถึงแล้ว
เร็ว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 
ไปถึงแล้วถึงภูเขา ไม่มันอยู่ที่โล่งแต่มันไม่เจอบ้าน เอ้า
เรากำลังจะโดดตึกตายอยู่แล้วเนี่ย ไม่มีตึก
ง่ายๆหรือทำให้เราหลุดเซิร์ฟ หลุดเซิร์ฟดิ
แป๊บนึงเฮ้ย
อู้
เฮ้ยหาที่โล่งๆแล้วมันมาแล้ว
ตายคู่ อ้าวเจอแล้ว วิ่งดิอ้าวเหนื่อยอะ
มีเหนื่อยด้วยเหรอวะ
เหนื่อยได้วะ มันไม่ยอมวิ่งอะ
อ๋อปักปักปักต้อง ปักปักยิ่งรูปูยิ่งออกทุย
บัก
เอ้ยอยู่ไหนเนี่ยยิบ
สวย
หาเราไม่เจออีกแล้วเว้ย
เกี้ยว
โอเคเจอที่ เลื่อนเลื่อนเลื่อน
ลองมันมานะ
ต้องมาตอนขึ้นนะอ้ายตก
เสียว ดูข้างล่างเอาไว้พอแล้วเดี๋ยวดูให้ โอ้โหโอ้โหมันไม่ได้โอ้โหมาแล้ว
ไหนอะ
ทำไม
เรากลัวมันมาระหว่างเราปีนเขากันเนี่ย
ตกภูเขาแล้วอ่ะ มันลงมาเลย ลงมาเลยไม่ต้องละ เดี๋ยวดิเสียว
เอาแล้วจะขึ้นทำไมเนี่ยอยู่ข้างๆเหรอเชื่อ อยู่ข้างบนเสียวกว่าอยู่ข้างล่างอีก
เออกลัวปีนขึ้นมา
เออปีนขึ้นมาน่ากลัวนะเว้ยทางลอดก็ยากอะ ตัวมันขี้ขุไงไม่รู้อะตัวมันอะ
เดี๋ยวดูสักพักนึงมันจะมา ไม่นานหรอก ถ้ามันตามแทนอะนะ
<laughs> มาอยู่หลัง โอเคกระโดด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 
โดดพร้อมกันโดดพร้อมกันเอ้า
อ้ายตกนี่เรามาเล่นอะไรนอกแบบกันเนี่ย
ไม่รู้ จะไปรู้มันอ่ะ
แปลกเนอะตกภูเขา ตกภูเขา ตายไม่ตายตกภูเขากลับไม่ตายแ
อยากไป
ต่ไปโดนไอตัวนั้นกลับตายเว้ยแปลกว่า
จน แค่มันร้องเอง
เออแสบหูตายไง
<laughs>
เอ้ยขึ้นเขา
เอ้ย
ไปเถอะแล้วว่าไปหาชีสเค้กเถอะเอา
มันมายัง โอ้มันมาแล้วแหละ
เออแล้วว่าไม่ว่าเอาอยู่กันไหนเนี่ยโอเค
ดูหลัง
ตกใจ เมื่อกี้หันหลังมาเจอตกใจเอ้า
หน้าเราหน้ามันไม่เหมือนกัน
มันมาแล้ว อย่าละในกัน
วิ่ง วิ่งไปทางไหนอะ
นั่นไงมาอยู่ข้างหลังแล้วอะ
นี่หมายถึงวิ่งไปทางไหนไปไม่ต้องละไปหาบ้านเนี่ย
เออ เนี่ยว่า
จำได้บ้าน
มีชีสเค้ก
เราจำได้บ้านต้องตรงไปทางนี้เลย
เราหาถ้ำด้วย
ถ้ำเหรอ
อือฮึ
ไม่ทันแล้วถ้ำอยู่ทางนู้น เนี่ยถ้ำมันอยู่ตรงนี้ รู้สึกว่าจะเลย
เฮ้ย
ไม่ไหวเนี่ยถ้ำ
ป้า
วิ่งเข้าไปเก็บดิวิ่งเข้าไปเก็บ
เอ้ย มันจะ
เอ็ก
อาถรรพ์ไงไม่รู้
หืม
เอ็ก
หืม
อ้าว เล่นอะไรอยู่
Slender กับเทเลทับบี้
เออ
game อะไรวะเทเลทับบี้อ่ะ
หนุกก็พอ
หนุกอ่ะ
ถามแทนดิ
เออหนุกมาก
น่าเล่นว่ะ
เอ้ยขอดูศพก่อน เอาไม่ใช่
game อะไรเทเลทับบี้
คนละต้นคนละต้น
คนละต้นไปต้องต้นที่มีโล่งๆแล้วก็มีต้นแบบเนี้ย
มันต้อง ไล่ game นี้มันก็แปลกว่ะไอ้ต้นไม้มันปลูกอยู่บนหินนี่ไงวะ
หนุกอ่ะ
จะไปรู้ไหมล่ะเดินตรงอย่างเดียวอ่ะ
ตรงนี้เดียว นี่ตรงแล้วเหรอ
ไม่รู้มันต้องเรียน
รู้สึก เราจะวิ่งแบบไม่ใส่อะไรหน้าเลยนะทุกอย่างมันนิ่ง
เอ็กคุยไก่ท้าเปล่า เอ็ก
ฮะ
คุยไก่ท้าเปล่า
ใครอ่ะ
เอ็ก
ใคร
คุยไก่ท้าเปล่า
ใคร
พี่เหรอ ก็ เพื่อนยิมไง
อ๋อพี่แท็บ
นั่นไงเจอศพแล้ว
ตุยมันตุยมัน
คุยไก่ถามเปล่าเอ็ก
ไม่อยากคุยจะตายแล้ว
อยากคุยจะตายแล้ว
โดนเทเลทอบบี้ไล่ฆ่าอยู่ เนี่ยไอ้ม่วงๆเนี่ย วิ่งไล่ไม่เลิก
พี่อยากคุยกับ
ถ้าคุยตอนนี้ตาย
ขอตายเลยใช่ไหม
เฮ้ย
จริงๆเล่น game Slendytubbies อยู่
มันคือ game อะไรอ่ะ
มัน
อยากเล่นไหมล่ะพี่ไปโหลด
Slender Man อ่ะ Slender Man อ่ะ
ไม่ถึงนาทีอ่ะ
กินนะ
ฮะโหลดไม่ถึงนาที
โหลดเสร็จแล้วเล่นได้เลยเหรอ
โหลดแล้วเล่นคออุกกัน3 คนได้แต่พี่กรีดแน่
ขนาดเรายังกรี๊ดเลย เย้เจอบ้านแล้ว
เฮ้ย ส่ง game มาให้พี่มั่งดิ
เดี๋ยวจะตายไอ้อาเบะม่วงมันตาม
อะไรเบสไล่ตาม
เนี่ยมาแล้ว
เห็นไหม
ไอ้ตกอะตกตกอ้า
เฮ้ยมันมาแล้ว ไม่รอแล้วแทนลาก่อนจะลงไปตุ๋ยมันข้างล่าง
จะลงไปตุ๋ยตุดข้างล่าง
ขึ้นมาช่วยแล้วแล้วมันก็จะมากรีดใส่เรา อย่ากรีดดิวะ
ให้มันกรีดให้มันกรีด อยากกรีดมาก
อกหักพี่อยากจะตาย พี่อยากจะตาย
กระโดด
ไอวีฮามาชิอะไร
ฮะ
ฮามาชิอะไรกันแน่เนี่ย
ใครฮะไปชี้ใคร
วีอ่ะ
ไอมิคุหรืออาเบะ
ไอ
ช่วยด้วยมันจะไป
สรุป
เอามันบัก
ไอวีแบบ
เฮ้ยมันตามหลังมาปะวะ
มันบักอ่ะมันบักอ่ะ
สามชั่วคือจระเข้สามชาติ
มันบักติดภูเขาเลยอ่ะ เกม โดดลงมาได้แล้ว มันตายแล้ว
เฮ้ยรอแล้ว
อีก game Slendytubbies มันเกมเกี่ยวกับอะไรวะ
ผี
เหมือน Slender Man อะพี่
ผียังไงอะ
เขาไม่รู้จัก